Traffic Channel TV Online.
สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์ธีรนุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel TV Online หรือสโลแกนใหม่ที่บอกตั้งให้นักข่าวหนีเที่ยว แต่ไม่ได้เที่ยวไปไหนครับไม่แล้วครับเที่ยวมาหาข่าวดีๆ มีสาระ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่ ห้าง MBK Center นะครับ หรือตลาดส่งสุข SME ที่ ประธาน ได้จัดบูธมา เสนอขายสินค้าหลากหลาย เดี๋ยวเราไปพบภาพข่าวแบบเรียลไทม์เลยครับ ไปชมภาพข่าวดีกว่าครับ
งานตลาดส่งสุข SME ของดีทั่วไทย เมื่อวันพุธที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ชั้น 4 โซนดี ศูนย์การค้า MBK Center ในครั้งนี้มีแขกผู้มีเกียรติ คุณอรมนทรัพย์ทวีธรรม อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ คุณสกลทิพย์แซ่เฮง นายกสมาคมการค้าส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ SME ในครั้งนี้คุณสมพลตรีภพนาถประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจศูนย์การค้า บริษัท MBK จำกัดมหาชน ได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านความว่า ในนามผู้บริหารศูนย์การค้า MBK Center มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับประธานในพิธี แขกผู้มีเกียรติ ผู้ประกอบการทุกท่านในการจัดงานตลาดส่งสุข SME ของดีทั่วไทย โดยสมาคมการค้าส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ SME ซึ่งนับเป็นความร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องในการจัดงานตลาดส่งสุข SME ของดีทั่วไทย ครั้งนี้เป็นปีที่ 3 แล้ว โดยครั้งแรกจัดขึ้นที่พาราไดซ์พาร์คครั้งที่ 2 จัดขึ้นที่เดอะไนน์เซ็นเตอร์พระราม 9 และครั้งนี้รวมมือกันนำของดีของเด่นจากทั่วประเทศไทย มาได้ช็อปกัน จนถึงกลางเมืองที่ MBK Center แห่งนี้ ศูนย์การค้า MBK Center มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในความร่วมมือสนับสนุนพื้นที่จัดงานตลาดส่งสุข SME ของดีทั่วไทย เพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการกลุ่ม SME ในการเพิ่มโอกาสการขาย และช่องทางการจำหน่ายสินค้าท้องถิ่น สู่ตลาดโมเดิร์นเทรดและตลาดสากล นำเสนอสินค้าคุณภาพของคนไทยให้เป็นที่รู้จักส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งศูนย์การค้า MBK Center มีลูกค้าคนไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาใช้บริการจำนวนมาก อีกทั้งยังมีความพร้อมด้านสถานที่ทำเลที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง และเชื่อมต่อรถไฟฟ้า BTS สถานีสนามกีฬาแห่งชาติทำให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับความสะดวกในการเดินทาง และในสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณสมาคมการค้าส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ SME ที่ได้ไว้วางใจให้ศูนย์การค้า MBK Center ได้เป็นพันธมิตรในการร่วมกันจัดงานที่ดีๆเป็นประโยชน์ต่อสังคม ศูนย์การค้าในเครือ MBK พร้อมสนับสนุนการจัดงานและกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไป MBK Center ร่วมกับสมาคมการค้าส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ SME ในสังกัดกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ช็อปจุใจไปกับงานตลาดส่งสุข SME ของดีทั่วไทย ยกทัพขบวนสินค้าของกินของใช้ของดีของเด็ดทั่วไทยกว่า 45 บูธอาทิเช่นยาหม่องตราถ้วยทอง น้ำมันงาม่อนสกัดเย็น ผลิตภัณฑ์น้ำแร่จากกำแพงเพชร น้ำหอม เครื่องประดับ ผ้าไหม กระเป๋า อุปกรณ์เครื่องนอนจากยางพารา สินค้าโอท็อปและอาหารเครื่องดื่ม อาทิเช่น เบเกอรี่เพื่อสุขภาพ ผลิตภัณฑ์กระยาศาสตร์ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกะหรี่ปั๊บ ข้าวสารออร์แกนิก น้ำยาล้างจาน ผลิตจากสับปะรด ยากันยุงที่ผลิตจากเปลือกส้มโอ และสมุนไพรต่างๆ พบกับกิจกรรมเพื่อสุขภาพมากมาย นวดตอกเส้นสีไพร นวดแก้โรคฟรี กิจกรรมนวดหน้านวดตัวโดยเทคโนโลยีทันสมัยฟรี ตรวจสุขภาพเบื้องต้นโดยเครื่องมือที่แพทย์ใช้ในโรงพยาบาลฟรี พบกันในวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ณ ชั้น 4 โซนดี ศูนย์การค้า MBK Center
สวัสดีครับ วันนี้กวงนะครับ เจ้าของบริษัท โรงงานที่นอน Luxury King Mattress นะครับผมได้มีโอกาสวันนี้มาออกบูธนะครับที่ตลาดส่งสุขนะครับ SME ของดีทั่วไทยนะครับ วันที่ 22 ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 2567 นะครับ ตั้งแต่เวลา 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับผมที่ MBK ชั้น 4 นะครับโซน B นะครับผมก็ถ้าเกิดท่านใดนะครับ สนใจที่นอนราคาโรงงานแล้วก็หมอนยางพารามากมายราคาโรงงานนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธได้นะครับ ภายในงานเนี่ยมีของกินของใช้นะครับ โอท็อปและก็ SME มากมายนะครับผมในราคาโรงงานนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจที่นอนแล้วก็หมอนยางพาราเครื่องนอนทั้งหมดนะครับ ก็สามารถติดต่อ เบอร์โทรได้นะครับที่ 065 516 9595 นะครับ ย้ำนะครับ 065 516 9595 นะครับ แล้วก็
สวัสดีครับ ผมนายเชษฐ์ชวันสันตินาถครับจาก วิสาหกิจชุมชนมะฮ่อมทุ่งเจริญย้อมศิลปะจังหวัดแพร่ครับ วันนี้มีโอกาสได้มาออกบูธที่ ชั้น 4 โซนดี MBK Center ครับ
โอเคครับโอเคครับดีนะมองกล้องนะครับกล้องผมก่อนนะ
สมาคมการค้าส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ
โอเคครับขออนุญาตกล้องกลางก่อนนะครับกล้องผมนะ ขอรอยยิ้มนะครับอย่าเพิ่งกระพริบตานะ3 2โอเคครับดีนะ
เรียนเชิญตัวแทนผู้ประกอบการขึ้นมาถ่ายรูปพร้อมกันค่ะขอเชิญคุณจำพลอยู่นะคะ เรียนเชิญตัวแทนผู้ประกอบการขึ้นมาหนึ่งค่ะยืนตรงๆนะคะ
ครับ
ในวันนี้นะคะก็เป็นความร่วมมือนะคะระหว่างสมาคมส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจ SME นะคะกรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วก็ศูนย์การค้า MBK มาบุญครองนะคะเพราะว่าเหตุผลสำคัญก็คือตระหนักว่า SME หรือว่าผู้ประกอบการไทยอะค่ะจำเป็นที่จะต้องได้พบปะนะคะแล้วก็มีพื้นที่ที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นสินค้าแล้วก็ได้จำหน่ายสินค้านะคะซึ่งก็เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วที่ให้ความสำคัญนะคะเราคิดว่าจะต้องร่วมกันเพื่อช่วยเพิ่มสัดส่วนของ SME ไทยต่อ GDP ของประเทศนะคะที่มีส่วนแบ่งนะคะประมาณ 35.6% ในปี 2566 นะคะโตขึ้นได้เป็น 40% ในปี 2570 นะคะซึ่งต้องเรียนว่าในส่วนของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเองนะคะเราเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ส่งเสริมและพัฒนา SME นะคะนอกจากในเรื่องการหาตลาดแล้วก็จับคู่ธุรกิจนะคะเรามองว่าจำเป็นจะต้องพัฒนาเสริมทักษะของผู้ประกอบการโดยเฉพาะ SME ให้สามารถที่จะดำเนินธุรกิจนะคะอย่างเช่นการวางแผนธุรกิจการทำงานหลังบ้านนะคะได้อย่าง มั่นคงแล้วก็มีความยั่งยืนนะคะตรงส่วนนี้ก็จะมีส่วนช่วยให้ SME ไทยเนี่ยสามารถเติบโตได้ดีนะคะแล้วก็ครั้งนี้นะคะพบว่าสินค้านะคะที่ทางสมาคมนะคะพาสมาชิกมาจำหน่ายเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีมีความน่าสนใจแล้วก็มีความหลากหลายนะคะ ประกอบกับนะคะสถานที่ขายซึ่งเป็น ห้างสรรพสินค้าชั้นนำของไทยนะคะอย่างเช่น MBK เนี่ยก็เป็นที่รู้จักของต่างชาตินะคะเราจะเห็นว่านอกจากผู้ซื้อชาวไทยแล้วก็ยังมีชาวต่างชาติมาเยี่ยมชมงานนะคะซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่จะเผยแพร่นะคะสินค้านะคะ SME สินค้าชุมชนของไทยนะคะอย่างเช่นสินค้าที่เกี่ยวกับนวดสปาสมุนไพรอาหารนะคะให้เป็นที่รู้จักของผู้ซื้อทั้งคนไทยและต่างชาติค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างที่ฟื้นตัวนะคะ ก็ยังไม่ถึงขั้นที่ว่าดี เพราะว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เนื่องจากมีเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นนะคะทำให้ SME ของเราเนี่ย รู้สึกว่าจะลำบากมากนะคะโดยเฉพาะรายย่อย เพราะรายใหญ่ก็ได้รับผลกระทบไม่มากนะคะ ทีนี้เราจึงอยากจะช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อย จึงได้มาขอความเมตตาจาก MBK นะคะ ซึ่งท่านก็น่ารักมากนะคะของ MBK ก็ให้เราทั้ง Paradise ทั้ง The Nine แล้วก็ ที่ MBK Center วันนี้นะคะ มาช่วยเหลือผู้ประกอบการสำหรับท่านที่มีทุนทรัพย์น้อย แล้วมาจากต่างจังหวัดไม่มีสถานที่ขายสินค้าค่ะ
ทราบจากท่านอธิบดีเมื่อกี้ว่าจริงๆแล้วหลังบ้านเนี่ยต้องแข็งแรงด้วยหลังบ้านหมายถึงอะไรเวลาเราทำธุรกิจเนี่ยถ้าเรามีการมาสอนเขาว่าทำระบบบัญชียังไงที่ท่านอธิบดีบอกจริงๆจัดได้เลยนะยินดีอบรมให้ฟรีกับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็น SME เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับธนาคารทุกๆครั้งที่จะให้วงเงินกู้กับ SME ต้องดูประกอบกับสิ่งที่เขาทำเรื่องของระบบทางบัญชีอันนี้สำคัญถ้า SME จะแข็งแรงและไปที่ 40% ได้ผมอยากเชิญชวนนะครับพี่น้องที่ขาย SME อยู่ร่วมกันอบรมนะฮะที่ทางอธิบดีจะจัดอบรมให้ ส่วนหนึ่งของ MBK ก็จะจัดสถานที่ในการให้อบรมนะครับเรายินดีนะครับที่จะสนับสนุนสิ่งเหล่านี้ให้เติบโตและเป็นกำลังของประเทศที่รายได้ไปสู่ความก้าวหน้าเกิดขึ้นใน 40% ข้างหน้าที่ท่านอธิบดีตั้งเป้าไว้ครับ
Traffic Channel TV Online.